เหลื่อมจันทวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลและ เรื่องที่ถนน บ้านน้ำเพาะที่มี สื่อต่างๆหรือ คนลงเฟซลงไลน์ว่าที่ถนนเสียหายหรือชำรุดที่ หมู่บ้านเดินทางเข้าลำบากนั้น ขณะนี้ทาง องค์การบริหารส่วนตำบลและ ก็ได้รับทราบปัญหาตรงนั้นก็ได้เข้าไป ดำเนินงาน ขณะนี้ก็มีเอารถไปปรับ เกตแล้วก็เอา หินลูกรัง เอาไปลงแล้วก็บดอัดก็ทำเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วแก้ปัญหาเนื่องจากว่าดินมันสไลด์ถมทับเส้นทางความยาวก็ประมาณ30 เมตร โดยประมาณเขาจะทำให้ถนนมันลื่น รถนักเรียนผ่านไปมาไม่ได้ แต่ช่วงอื่นๆ มันก็จะเป็นถนนลูกรังอยู่เหมือนเดิมแต่ก็เป็นถนนลูกรังที่บดอัดหมดแล้ว แต่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลและเราก็ไม่นิ่งนอนใจ ก็ได้ดำเนินการ จะของงบประมาณดำเนินการให้ในปีประมาณ 68 ของงบ เฉพาะกิจของกรมส่งเสริมของคุ้มครองท้องถิ่น เพราะว่าเนื่องจากถนนบ้านน้ำเพาะมันมีปัญหาเรื่องการขออนุญาตเนื่องจากว่า พื้นที่ถนนเข้าหมู่บ้านบ้านน้ำเพาะเป็นพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติเป็นป่าเขตน้ำสวนน้ำยาว เดี๋ยวนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลและได้ตรวจสอบ ไปที่กรมป่าไม้แล้ว เนื่องจากว่ามันจะมีอีกช่วงแรก ความยาว 2,489 เมตรเป็นพื้นที่ของสปก.ขณะนี้ทางองค์การบริหารตำบลและก็ได้ทำหนังสือขอใช้พื้นที่กับสปก.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในระยะ 2 กิโล 2,498 เมตรก็ได้ของงบประมาณจาก ส่วนกลางจะดำเนินงานงบ มาดำเนินการงบประมาณให้ในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 ให้แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้นั้นก็อยู่ที่ขึ้นกับ สำนักงบประมาณที่เขาจะอุดหนุนมาให้หรือเปล่า แต่ในส่วนที่เหลือจากพื้นที่สปก.ไป ที่หมู่บ้านอีกประมาณ2 กิโลกว่าเกือบ3 โลก็อยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ น้ำสวนน้ำยาวขณะนี้องค์การบริหารส่วนตำบลและ ก็ได้ทำหนังสือ ขอใช้พื้นที่ กับ กรมป่าไม้ไปแล้วขณะนี้ ก็ได้ติดตามเอกสารที่ เสนอขอ ที่ไปที่ศูนย์ป่าไม้น่านขณะนี้ศูนย์ป่าไม้น่านก็ได้ดำเนินการส่งต่อไปที่ ป่าไม้ ที่3แพร่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว คิดว่าคงจะได้รับอนุมัติ ดำเนินการในพื้นที่เขตป่าสงวนในเร็วๆวันนี้แต่ถ้าหากว่า ได้ รับตอบรับการขอใช้พื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางองค์การบริหารส่วนตำบลและก็จะ ทำหนังสือ เสนอต่อไปทาง อำเภอแล้วก็ให้ทางอำเภอส่งต่อไปทางจังหวัดให้ทางจังหวัดทราบ แล้วก็จะหางบประมาณแนวทางจะงบประมาณดำเนินการให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านน้ำเพาะต่อไป
อ้อยหอมดอกนะเจ้าเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำเพาะนะเจ้าหมู่ที่10ตำบลและอำเภอตุงจ้างนะเจ้าวันนี้ก็จะมาสอบถามความรู้สึกของเจ้าบ้านของนักเรียนนะเจ้าเกี่ยวกับเรื่องถนนของหมู่บ้านนะเจ้าเกี่ยวกับความเดือดร้อนที่ได้รับที่ได้ประสบพบเจอมานะเจ้าเริ่มแรกเลยนะเจ้าเราก็จะถามนักเรียนก่อนนะเจ้าว่าเป็นจะได้พ่องตั้งแต่ตีเข้าเฮียนมาตั้งแต่ป.1 ยันป.6 จนเข้าโรงเรียนมัธยมเนี่ยเจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายวรพลจันตะวงศ์ก็คือว่าช่วงหน้าฝนก็จะคือแบบว่าจะทำให้นักเรียนบ่สะดวกในการที่ขับขี่รถนะครับ ก็คือว่าจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงทัศนีภูเทงนะคะ ช่วงหน้าแล้งก็จะมีฝุ่นให้ทำให้นักเรียนไปโรงเรียนแล้ว ไม่สบายมีโรคต่างๆเข้ามา เช่นตาแดง แล้วก็มีฝุ่นติดตามร่างกายนะคะทำให้เสื้อสกปรกแล้วอาจจะใช้เวลาไปโรงเรียนนาน แล้วก็เป็นหวัดเป็นไข้ ค่ะ
เจ้าต่อไปก็จะสอบถาม พ่อแม่พี่น้องบ้านน้ำเพาะนะเจ้าเริ่มจากคนหับส่งนักเรียนก่อนนะเจ้าที่เปิ่นขับมาเป็น10 ปีเนี่ยเจ้าเป็นจะได้พ่องนะเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้านะเจ้าคือว่าเจ้าขับรถรับส่งนักเรียนเป็น10 กว่าปีแล้วนะเจ้าเนาะเรื่องถนนนี่ก็มันก็พังเหมือนเดิมช่วงหน้าฝนนะเจ้าการขับรถ ก็บ่สะดวกนะเจ้า ก็มันลำบากมันจะติดลมตัวถ้า บ่มีรถเขามาลากมาจูงไปนี่มันก็ผ่านไปบ่ได้เจ้า ขอหน่วยงานติดตามเพื่อแดนะเจ้าขอบคุณเจ้า
แล้วก็สินค้าทางการเกษตรของบ้านน้ำเพาะเฮานะเจ้าหลักๆที่เฮามีก็คือมีเงาะนะเจ้ามี ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แล้วก็มี มันสำปะหลังนะเจ้าเฮาได้รับผลกระทบตั้งนี้จะได้ของเจ้า
คือเรื่องผลกระทบนี่แน่นอนครับหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะว่า ถ้าถนนหนทางบ่ดี สินค้าทางการเกษตรราคามันก็บ่ดีมันก็ตกต่ำเพราะว่าจะต้องผ่านปอก้าคนกลางครับ ถ้าปอก้าคนกลางเปิดมาพอแล้วว่าลำบากทางมันไกลทางมันบ่ดี ราคาสินค้าการเกษตรของเขาก็กดของเขาลงไปตกต่ำลงไปแหม เขาจำเป็นต้องขายครับ ถ้าเขาบ่ขายเขามันก็บ่ได้บ่มีเงินที่จะมาใช้จ่ายครับในครอบครัวครับจำเป็นต้องขาย คือว่าถนนหนทางเส้นนี้มันลำบากมาบ่ฮู้เจนไหนแล้วครับ แต่ว่าเคยร้องเรียนไปหน่วยงานแต่ละหน่วยงานแล้ว เปิดก็บอกว่าเงียบบ่ได้คือว่าติดป่าอยู่ในเขตป่า ทุกหน่วยงานจะอ้างเหมือนกันหมดครับ ทั้งถนนเส้นนี้มันเป็นถนนเดิมมาแต่ใดแต่ใดแล้ว คือเขาไม่ได้บุกเบิกใหม่ คือเขาไม่ได้ไปถากถางใหม่ คือเพียงมือเขาเนี่ยปรับปรุงเขาเนี่ยมันดีขึ้นมา ผมอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบ หน่วยงานที่ดูแลในเขตนี้นะช่วยกันมาพอจริงครับ เจ้าบ้านลำบากแต่ครับลำบากมาแต่ไหนแต่ใดแล้วลองมาสัมผัสพอครับจะหู้ว่าเจ้าบ้านเขาอยู่กันจะใด ขอฝากไว้ตัวนี้นะครับ
แล้วก็ มีอีกหนึ่งอย่างนะเจ้าที่เฮาได้รับผลกระทบนะเจ้าที่ว่าสร้างความลำบากคือกับ ญาติของผู้ป่วยนะคะ เพราะว่าบ้านเฮาทุกหมู่บ้านนะคะ มันก็ต้องมีผู้ป่วยอยู่แล้ว อย่างเช่นที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ แม่เป็นจะได้ผ่องที่ว่าตึงป่อตึงแม่ของแม่ได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ การเดินทางไปส่ง เปิ่นเป็นจะได้ผ่องค่ะ
ก็ลำบากอยู่เจ้ามันเป็นขี้เปอะหนอ พอดีอัน โป้เปิ่นหมดสติ ไปส่งก็ใจเวลาประมาณ30กว่านาทีนี่แหละเจ้า
ทั้งที่แค่บอกกี่
ไปถึงโรงพยาบาลก็
กิโลอีก
บ่ได้เลยเจ้า
ทั้งแค่บอกกี่กิโล
ก็คือเสียเจ้า แหมวันน่ะก็คือแม่เจ้าแม่แต่ ไปตันอยู่เจ้า
ทั้งบอกกี่แค่บอกกี่กิโล
ทั้งที่บ่ได้กี่กิโลมันก็ใจเวลาเมินอยู่เจ้า
ก็คือว่าระยะทางนะเจ้าจากหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
และ
ไปถึงปากทางที่ว่าเป็น
มันแค่6 กิโลอยู่เจ้า
ถนนลาดยางค่ะ ประมาณแค่ 6.5 โลอะค่ะ แต่ใจเวลาในการเดินทางจากหมู่บ้านไปอะค่ะ ประมาณ20 นาทีถึงกึ่งชั่วโมงค่ะ มันอาจจะ ช่วยเหลือฉุกเฉินอะไรอย่างเอี้ยค่ะบ่ตันเพราะว่าถ้าเขาจะห้องรถฉุกเฉินมาฮับ รถเปิ่นก็บ่สามารถที่จะขึ้นมาได้ค่ะเขาก็ต้องเอารถตัวเองอะออกไปเองหรือไม่ก็
คนละกึ่งกลาง
โทรไปคือเปิ่นทายเท ตอนที่ปะกันระหว่างทางเอียค่ะ แม้แต่ตอนนี้นะคะ ก็มันมีฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันค่ะ คนต้องอะอย่างที่เปิ่นจะไปฝากต้องหรืออะอย่างเอียค่ะ เปิ่นก็บ่สามารถที่จะไปได้